คะผู้ป่วยจะได้รับการซักประวัติค่ะ แจ้งประวัติการเจ็บป่วย โรคประจำตัว ประวัติการแพ้ยา แพ้อาหาร และยาที่รับประทานเป็นประจำทุกวันค่ะ หากเคยดมยาสลบ ควรแจ้งภาวะแทรกซ้อน เช่น ประวัติการใส่ท่อช่วยหายใจยาก ให้เจ้าหน้าที่ทราบค่ะ งดยาสมุนไพรและอาหารเสริมที่มีวิตามิน เอ และ อี งดอย่างน้อย สิบ วัน เนื่องจากอาจทำให้เลือดหยุดไหลยาก ทำให้เป็นอุปสรรคต่อการผ่าตัดค่ะ ควรงดสูบบุหรี่อย่างน้อย สอง สัปดาห์ เพื่อลดเสมหะและลดการไอ ซึ่งนำไปสู่การเกิดภาวะแทรกซ้อนของระบบหายใจได้ค่ะ ควรงดน้ำงดอาหารหลังเที่ยงคืน เพื่อป้องกันการสูดสำลักเศษอาหารเข้าปอดเข้าหลอดลม และควรอาบน้ำทำความสะอาดร่างกาย ฟอกบริเวณที่จะผ่าตัดค่ะ แนะนำให้ถอดเครื่องประดับของมีค่า